เอาปลาออกจากลอบแล้ว นี่วันนี้พี่น้ำชา จับปลาได้หนึ่งตัว
ไปเปลี่ยน
ลอบทำโดยตาไซก็คือพ่อเฒ่า ตาจับตะแคงลูกตะแคง
ยังไงอ่ะ
ตาเอาลอบตั้งลอบตั้ง อันนี้ตั้งขึ้นเออบ่ฝั่งหนึ่งขึ้น
ฟังนี่คือ
เออฝั่งหนึ่งขึ้นปึ๊บ
เอา
เอาตั้งขึ้นตั้งขึ้นลูก แต่ตะเพียนตัวใหญ่เลยเอาตั้งขึ้น ไปนั่นละ เอาเขย่าเขย่า
เอา
เขย่าเขย่าเออนั่นละ
เฮ้ย
ขยับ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 ขา อืมจับตะข่ายลูกเออนั่นแหละเออ
ตูม
มือมือมือไปล่วงเลยทีนี้
ฮะ
มีน้ำหรอกเห็นไหมเห็นเห็นช่องไหมน่ะ
ดูมันมีน้ำ
หนูหนูเห็นช่องไหม
ไหน
มันดูตะแคงเอา นั่นแหละมือช่องเอาไว้ในช่องเลย
ไหน
จะมีช่องเขาได้เห็นไหมนั่นเออ
เนี่ย
เออมือเข้าไป จับปลาออกมา
จะหางเลย
จับหางก็ได้ เออจับโคนหางก็ได้ลูก
ตรงเนี้ย
อืมดึงเลย ติดติดขีบลูกติดขีบ อืมจับหัวก็ได้จับหัวจับหัว จับหัวได้ไหมลูก
ไม่ถึง
โอเคจับหัว เอาลองไหมลองไหมล่วงล่วงล่วงเอาล่วงไหม
ว่าเพื่อนหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
ไม่เดี๋ยวแม่ก็ด่าหนูอีก
ไม่ด่าหรอก
ทำไมจะไม่ด่า
ไม่เป็นไรเอาจับจับจับหัวมัน อย่างงี้ได้พอได้ หาปลากินแม่จะไม่ด่าหรอกลูกแม่แค่บ่นนิดหน่อย <laughs> อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ จับหัวมัน เออ เออ
ลื่น
เออจับหางมันอย่างนั้นแหละมันลื่นอยู่แล้วแหละ โห พี่น้ำชาจับปลาได้ ดักลอบเนาะปลาเขาลอบ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ นี่
เอาไว้ไหน
ยับเอาหัวมันออกมา อืม นั่นแหละนั่นแหละ นู่นนู่นเห็นหลังมันไหมเห็นหลังมันไหม นี่หลังมัน
จะรุดแล้ว
เอาไง
กี่
โอ้ใส่ถัง ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
โอ้ หนูต้องถ่ายรูปด้วยลูกโอ้ แม่ปลาตัวใหญ่ ฝีมือพี่น้ำชาดักลอบ ไปดูลอบแต่ป่ามันเลยนะ